คนแรกที่ทำได้ วิว กุลวุฒิ จ่อขึ้นอันดับโลก BWF สูงสุดประวัติศาสตร์นักกีฬาชายของไทย วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยเตรียมสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาชายคนแรกของประเทศไทยที่สามารถทำอันดับโลกสูงที่สุดในสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF โดยภายหลังจากที่นักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีสามารถคว้าแชมป์รายการเอเชียแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองหนิงโปสาธารณรัฐประชาชนจีนมาครองได้สำเร็จ พร้อมกันนี้ในรายการชิงแชมป์เอเชียนั้นถูกยกให้เป็นการแข่งขันเทียบเท่ากับรายการแบดมินตันระดับซูเปอร์ หนึ่งพัน ทำให้กุลวุฒิ วิทิตศานต์ที่คว้าแชมป์เอเชียจะได้รับแต้มสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน จากการได้รับคะแนนดังกล่าวทำให้วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ที่ปัจจุบันรั้งอันดับ ห้า ของโลกด้วยการมี แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คะแนนจะได้แต้มบวกเพิ่มเป็น เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คะแนนและทำให้อันดับโลกจะขยับขึ้นรั้งอันดับสองของโลกทันที ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักแบดมินตันชายไทยคนแรกที่มีอันดับโลกสูงที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ในวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน นี้